จบด้วยการวิ่งแบบ ซำ้เที่ยว ซ้ำเที่ยวในวันนี้คือการวิ่งในระยะทาง สิบ กิโลเมตร แต่ใน สิบ กิโลเมตรนั้นแบ่ง ช่วงซ้ำเที่ยวออกเป็นช่วงละ ห้าร้อย เมตร ห้าร้อย เมตรแรกเรา speed ความเร็วเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมาณ เก้าสิบ ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้น ห้าร้อย เมตร หลังเราก็จะพัก โดยการจ็อกกิ้งหรือเดิน วิ่ง ห้าร้อย เมตรต่ออีกซ้ำเที่ยวในครั้งที่สอง พอครบ ห้าร้อย เมตร เราก็จะ หยุดพักโดยการจ็อกกิ้ง อีก ห้าร้อย เมตร ก็ทำอย่างนี้สลับไปเรื่อยๆนะครับ ทำได้ประมาณ สิบ เที่ยววันนี้ ในตอนวิ่งนะครับเราเหนื่อยมากนะเหนื่อยแบบ กล้ามเนื้อล้าแล้วก็เหมือนกับ ไม่มีเรี่ยวแรงแต่ แต่นะครับแต่ไปได้อยู่ หัวใจก็จะไม่มากเท่าไหร่ไม่สูงมากนัก อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสาม แต่ตอนลงมาพักเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสาม หนึ่งร้อยสามสิบ นะแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับเพราะฉะนั้น วิ่งห้าร้อยเมตรวันนี้ ก็เหมือนกับการเอาทักษะวิ่งสี่ร้อยเมตรใน Interval Training นั้นมาใช้ การพักในระหว่างที่เราวิ่งเนี่ย พักเพื่อหนึ่งนะครับเพื่อ reserve หัวใจไว้ใช้งาน หรือไว้ใช้เต้นให้หนักตอนที่เราวิ่งเร็วๆนะครับอันที่สองก็คือ พักเพื่อให้ร่างกายเราคุ้นชินกับ การใช้ออกซิเจนอยู่ดังนั้นเราจะไม่พักให้หายเหนื่อยจนปลิดทิ้งแต่เราจะพักแค่หายเหนื่อยพอ พอประมาณพอให้รู้ว่าหัวใจเรายังอยู่ในโซนของการออกกำลังกาย นี่ก็เป็นแนวคิดหนึ่งที่จะทำให้นักวิ่ง พัฒนาได้นะครับ ครับวันนี้เราจบด้วยการวิ่งแบบ ซ้ำเที่ยว ห้าร้อย เมตรพักห้าร้อย เมตร ในระยะทางสิบกิโลเมตรนั้น ตอนวิ่งนั้นเราจะ ปวดบริเวณนี้นะครับ ก็จะมีอาการเจ็บปวดเกิดขึ้น นะตรงนี้ ก็จะตึง ครับน่องบริเวณนี้ตึงแน่นอน นะครับ โอเคครับ
กราฟแสดงการเดินนะครับที่สลับเป็นช่วงขึ้นช่วงลงนั้นคือความเร็วสลับช้าและเร็ว อัตราการเต้นของหัวใจก็ขึ้นอยู่กับแรงที่ใช้นะครับ แอโรบิกอยู่ที่ สามจุดสอง ก็ถือว่าอยู่กลางๆ ครับที่เป็นสีม่วงและสีเขียวนั่นก็คือความเร็วที่ได้มาตรฐานกับความเร็วทั่วไป เฉลี่ยแล้ววิ่งที่โซนสามมากที่สุดนะครับ สามสิบห้า นาที มีข้อสังเกตครับ การวิ่งอยู่ในโซนสามเนื่องจากว่าเรา speed ห้าร้อย เมตรนั้นใช้แลคเตตซะมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นหัวใจก็จะเฉลี่ยจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ ไปถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ จึงเป็นแค่โซนสามนะครับ จากข้อสังเกตนี้ในขณะที่วิ่งนั้นเราจะเหนื่อยนะครับ แล้วก็รู้สึกร้อนที่กล้ามเนื้อ แล้วก็หายใจเร็วมาก แต่พอชำเลืองดูหัวใจนั้นไม่มากนะครับ แสดงว่าเป็นการใช้แลคเตตโดยตรงนะครับ ความเหนื่อยนั้นจะมาเกิดขึ้นหลังจากที่เราวิ่งไปแล้ว คือช่วงของการใช้ออกซิเจน dept ตอนที่เราหยุดวิ่งครบระยะ ห้าร้อย เมตรนะครับ เราจะรีบหายใจเข้าแรงๆ ตรงนั้นนะครับคืออาการการใช้ออกซิเจน dept ผู้ที่มีสมรรถภาพที่ดีนะครับ จะใช้ออกซิเจน dept นั้นได้เร็วกว่าผู้ที่มีสมรรถภาพไม่ไม่สูงนักนะครับ เพราะฉะนั้นภาวะออกซิเจน dept ถ้าใครเข้าสู่ภาวะการใช้คืนให้เร็ว หายเหนื่อยเร็วนะครับ ก็แปลว่าเป็นผู้ที่มีสุขภาพแล้วก็สมรรถภาพที่ดีนะครับ เราจึงฝึกการวิ่งแบบซำเที่ยวเพื่อฝึกระบบการใช้ออกซิเจน dept นี้ด้วยนะครับ ความสูงของพื้นที่ในการวิ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ต่างอยู่ แปด เมตรนะครับ ถือว่าเป็นทางเรียบทางลาบนะครับ จึงใช้แรงไม่มากนัก ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันโอกาสต่อไป สวัสดีครับ